ครับ สวัสดีครับมื้อนี้เช้าวันที่ สิบสาม กรกฎาคมครับ สองห้าหกห้า ครับกล้าแปลงนี้หลังจากเอาลงวันที่ หกครับตอนแรกครับเอาลงแปลงเพาะวันที่หกตอนแรก มื้อนี้วันที่ สิบสาม ครับเจ็ดมือครับกล้าครับ ความยาวความเขียวครับ เขียวเริ่มเขียวเข้มไปแล้วครับก็จะมองมองเห็นมีจุดเขียวอ่อนๆแน่นิดหน่อยครับ เขียวตองอ่อนครับ กล้าเจ็ดมือครับพ่อดำแล้วครับ นี่ครับ ถึงความยาวถึง ปลายโป้มือพอดีครับ นิ้วสี่สี่อยู่ปากถาดนี่ครับ พอดีครับฝนตกมาครับ บ่ได้สูบน้ำใส่ครับ มื้ออื่นนี่คือจะเป็นมือ เตรียมเอารถมาปั่นแล้วครับ เตรียมปักดำแล้วครับน้ำมาเต็มเลยครับ โชคดีไปครับบ่ได้ สูบน้ำครับ ครับจังได้ก็สิ ลงให้เบิ่งไม่ไปเรื่อยๆครับจนกว่าฮอดเก็บเกี่ยวครับ หน้าแปลงนี้ครับ ครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ